สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำเมนูข้าวผัดปลาทูเมนูสำหรับเด็ก 1 ขวบค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ 1-2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นก็ใส่ผักลงไปผัดนะคะ วันนี้เราจะใช้แครอทสับ แล้วก็ถั่วฝักยาวหั่นซอยนะคะ ลงไปผัดนะคะ ให้สุกนิ่มดีนะคะ พอผักสุกนะคะ เราก็จะใส่ข้าวสวยหุงสุกนะคะ ลงไปผัดให้เข้ากัน จากนั้นนะคะก็จะใส่ไข่นะคะ ลงไปที่ข้างของกระทะนะคะ รอจนไข่สุกแล้วก็จะคนไข่นะคะ ให้เข้ากันกับส่วนผสมอื่นๆนะคะ จากนั้นก็ใส่เนื้อปลาทูนะคะ ที่เราแกะนำก้างออกนะคะ ให้หมดนะคะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ สักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตัดรสด้วยน้ำตาลสักครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ สักประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ หรือใครจะใส่แต่ซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ